สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ไอ ดี พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ไอ ดี ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทางด้าน ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัครอ่า password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่างอันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN หกตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ไอ ดี สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวละครบาวร็อกนะครับที่หลายๆคนนะฮะถามผมเข้ามากันเยอะนะครับทั้งใน stream แล้วก็อ่านในคลิปนะฮะว่าปั้นบาวร็อกเก้าดาว max ดีไหมนะครับเพราะว่ากลัวนะครับกลัวที่บาวร็อกเนี่ยจะตก meta นะครับกลัวที่บาวร็อกเนี่ยจะใช้ไม่ได้นานนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดในมุมผมแล้วกันนะครับสำหรับ อ่าตัวผมเองนะครับที่ปั้นตัวละครเก้าดาว max มาด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็จะพูดถึงเรื่องการใช้งานให้ฟังกันนะครับว่าการที่ผมปั้นตัวละครเก้าดาว max เนี่ยมาถึงสี่ตัวนะนี่เลยนะครับผมนะครับปั้นเก้าดาว max นะครับมาด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังกันว่าเอ้ยผมปั้นมาเก้าดาว max สี่ตัวเนี่ยมันคุ้มกันไหมนะครับในการปั้นในการเสียกบนะฮะแล้วก็บวกกับผมจะตอบคำถามให้ด้วยนะครับว่าปั้นบาวร็อกเก้าดาว max ดีหรือเปล่านะครับณตอนนี้นะครับการนะครับที่เราจะปั้นนะครับ Ranger หนึ่งตัวเนี่ยขึ้นเก้าดาว max นะครับเราจะต้องใช้นะครับกบเก้าดาวนะครับด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นซูเปอร์รีโอนาร์ดเก้าดาวนะฮะหรือใครจะใช้วิธีการเนี่ยทำตัวละครเดียวกันเนี่ยขึ้นเป็นเก้าดาวอีกหนึ่งตัวเพื่อ up level นะครับแทนกบหนึ่งตัวแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างถ้าผมมีตัวบาวร็อกสองตัวเนี่ยผมก็จะปั้นบาวร็อกเก้าดาวสองตัวนะครับแล้วก็จะเอาบาวร็อกเก้าดาวอีกตัวหนึ่งเนี่ยมายัดใส่ตัวเดียวกันก็จะเป็นการแทนกบลีโอนาร์ดเก้าดาวไปนั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้กบ ยัดกันนะฮะแล้วณปัจจุบันนะครับกบเก้าดาวเนี่ยผมยังมองว่ายังหายากอยู่นะครับคนที่ดวงดีนะครับเปิดสองร้อยเปิด หนึ่งพัน สองพัน ก็อาจจะได้กบเก้าดาวหลายตัวนะครับแต่คนที่ดวงไม่ดีเนี่ยก็เปิดไม่ออกเลยก็มีนะครับสำหรับกบเก้าดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกบเก้าดาวเนี่ยผมยังมองว่ายังแรอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีตู้เพิ่มโอกาสกบเก้าดาวมาให้เห็นเลยนะครับผมเล่นมาปีกว่ายังไม่เคยเห็นเลยนะตู้เพิ่มโอกาสกบเก้าดาวก็ยังไม่มานะครับแสดงว่านะตอนเนี้ย กบเก้าดาวเนี่ยยังแรอยู่นะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยปั้นตัวละครที่ มั่นใจนะครับอ่ามั่นใจว่าปั้นไปแล้วคุ้มนะครับปั้นไปแล้วจะไม่เสียดายที่หลังนะครับอย่างตัวผมเองนะครับที่ปั้นนะครับเก้าดาวเนี่ยมาสี่ตัวนะครับอ่าต้องบอกตามตรงเลยนะครับประสบการณ์โดยตรงที่ผมเล่น ไอ ดี เนี่ยมาปีกว่าๆเนี่ยอ่าถามว่าเสียดายไหมนะครับก็เสียดายนะครับแต่ก็เราปั้นมาแล้วเราก็ได้ใช้งานนะครับอ่ามาดูกันที่ตัวละครแรกกันเลยนะครับที่ผมเนี่ยทำเป็นเก้าดาว max นะฮะอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือตัวนี้ บากินะครับอ่าผมทำเนี่ยฮันมะบากิเก้าดาว max ตัวแรกนะครับอ่าผมลืมใส่อุปกรณ์ <laughs> อ่ะผมนะครับทำบากิเนี่ยฮันมะเนี่ยเก้าดาว max ตัวแรกนะครับณตอนนั้นเนี่ยที่ผมทำตัวละครเนี่ยเก้าดาว max ตัวแรกเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยตัวละครไม่เก่งแล้วนะครับถือว่าอ่าไม่ติด top ตำนานแล้วนะครับแต่ผมทำตอนนั้นที่ผมทำเพราะอะไรนะครับผมทำเพราะว่าผมชอบนะครับตัวฮันมะบากิ อ่าที่ผมซื้อ ไอ ดี เนี่ยนะครับ ไอ ดี เนี่ยที่ผมตัดสินใจซื้อเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเพราะว่ามีตัวละครบากิคู่กับเกียร์ริวโกนะครับเนี่ย มีแค่ตัวละครคู่กับเกียร์นะครับผมตัดสินใจซื้อนะครับแล้วพอซื้อมาเนี่ยบวกกับเจ้าของเนี่ยเขาปั้นบากิเก้าดาวไปแล้วนะครับผมก็เลยเอากบเนี่ยสี่ตัวเนี่ยยัดบากิเก้าดาว max ไปเลยนะครับแล้วการที่ผมปั้นบากิเก้าดาว max มานะตอนนั้นเนี่ยถามว่า ทีมผมก้าวกระโดดไหมนะครับในการ พี วี พี ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้ก้าวกระโดดนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละคร max ที่ ปล่อยได้ค่อนข้างเร็วอ่าปล่อยได้ค่อนข้างเร็วแร่พันติดอาจจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะมีอ่าทั้งเรื่อง damage นะครับที่จะอาจทำให้ศัตรูติด stun ติด stun บ่อยนะครับแล้วก็จะมีทางด้าน reset skill นะฮะซึ่งผมปั้นมาณตอนนั้นเนี่ยอ่าไม่ได้ปั้นมาณตอนนั้นเนี่ยซึ่งไม่ได้แบบโหดอะไรขนาดนั้นนะครับก็เล่นมาเล่นมานะครับส่วนตัวที่สองนะครับที่ผมตัดสินใจปั้นนะฮะก็คือตัวบาวร็อกนั่นเองนะครับผมปั้นตัวละครเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าทีมผมเนี่ย เล่นได้ดีขึ้นมากเลยนะครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยเฮ้ยรู้เลยนะครับว่าเฮ้ยการที่เราปั้นตัวละครเนี่ยแสงมืดเนี่ยมันคุ้มนะครับถ้าเราปั้นตัวละครที่เขาเก่งจริงๆนะครับบวกกับอ่าเขามี skill ที่ดีความสามารถที่ดีอ่ะอย่างบราวอ่าบราวมายากลบราวอดูบิสนะฮะอ่าบราวอ่า อ่ะบราวยมทูตนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนาฬิกาแซลลี่อ่ะแซลลี่นาฬิกาปู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราปั้นตัวละครพวกเนี้ยแสงมืดนะก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยเอ้ยมันเล่นดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น combo ตัวหนืด combo หยุดห้าวินาทีนะครับอันนี้แล้วแต่เราจะไปเล่นกันนะฮะซึ่งเออมันทำให้ผมเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าแสงมืดดีนะครับแต่ผมก็ยังตัดสินใจที่จะปั้นตัวโคราโบเก้าดาว max เพิ่มมาอีกนะครับตัวต่อไปที่ผมปั้นคือตัวนี่เลยครับเอเรนนะฮะ อาเอเรน Final the Season นะครับก็คือเป็นเอเรนนะฮะที่เป็นภาคสุดท้ายและที่มาในเกม LINE Rangers เมื่อธันวาปีที่แล้วนะครับก็คือตัวละครนี้เลยเอเรน ที่ผมตัดสินใจปั้นตัวละครนี้เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยมีตัวละครเอเลนซ้ำนะครับถึงสองตัวด้วยกันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะหรือไม่อาจจะมีตัวละครเนี่ยหนึ่งตัวซ้ำหนึ่งตัวแล้วผมปั้นเนี่ยขึ้นเก้าดาวแล้วผมเอากบเนี่ยยัดไปอีกนะครับก็คือผมเนี่ยมีตัวละครเดิมเอเลนเขาอยู่ประมาณน่าจะสองตัวถ้าจำไม่ผิดหรือตัวเดียวนี่แหละผมปั้นมาปุ๊บนะครับแล้วผมก็เอามายัดกันเองอย่างสมมติเนี่ยถ้าผมเนี่ยอ่าปั้นตัวละครเนี่ยมาเนี่ยอ่ะถ้าถ้าผมมีตัวละครเนี่ยเอเลนเนี่ยประมาณสามตัวผมก็ปั้นเนี่ยเก้าดาวสามตัวแล้วผมก็เอากบเก้าดาวเนี่ยยัดไปอีกสองตัวก็จะกลายเป็น max ไปเลยนะครับไม่ต้องใช้กบเก้าดาวแบบนั้นถึงสี่ตัวผมก็เลยตัดสินใจปั้นนะครับตอนนั้นนะครับที่ตัดสินใจปั้นก็เพราะว่าไปดูอนิเมะนะครับแล้วโอ้โหผมชอบอ่ะผมปั้น max เลยนะครับอันนี้ปั้น max ไปเลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับใน ไอ ดี ผมเนี่ย อาชิเงโอะนะครับปั้นเก้าดาว max ขึ้นมาเนี่ยสาเหตุเพราะอะไรนะครับอ่าผมไม่ได้ชอบตัว ม็อบเป็นส่วนตัวเท่าไหร่นะครับแต่ที่ผมปั้นเนี่ยเพราะว่าผมเปิดได้มาเยอะนะครับน่าจะได้สามตัวผมเปิดได้ชิงเงโอะสามตัวแล้วผมเอากบเก้าดาวเนี่ยยัดไปอีกสองตัวอันนี้จำได้เลยเพราะว่าเปิดได้เยอะมากนะครับชิงเงโอะเปิดได้สามตัวใน ไอ ดี หลักนะครับปั้นเก้าดาวปั้นเก้าดาวปั้นเก้าดาวเคยทำคลิปไปแล้วนะก็ย้อนไปดูคลิปกันได้นะผมเลยใส่เก้าดาว max ไปเลยนะครับก็เลยทำให้ ตัว อ่าเก้าอ่าตัวเก้าดาว max ของผมเนี่ยเป็นโคลาโบถึงสามตัวนะครับแสงมืดมีแค่ตัวเดียวก็คือเบาร็อกตัวแสงนะครับสำหรับเก้าดาว max นะครับที่ผมปั้นนะฮะมาสี่ตัวด้วยกันนะฮะซึ่งเจตนาผมเนี่ยผมรู้แล้วนะครับว่าแสงมืดเนี่ยมันดีนะครับแต่ที่ผมปั้นตัวละครโคลาโบ max เนี่ยตอนแรกเลยชอบตอนที่สองก็คือเปิดได้เยอะนะครับซึ่งปัจจัยหลายอย่างเนี่ยมันทำให้ผมแบบเอ้ยกบเก้าดาวสองตัวก็ max แล้วยัดไปเลยนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เก็บกบไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะไปเททางโคลาโบนะครับแต่ที่ผมปั้นไปเนี่ยก็ใช้งานได้นะครับอย่างเอเรนชิเงโอะอย่างเงี้ยอ่าอย่างตัวชิเงโอะเนี่ยก็ติดนะครับทางด้าน top ตำนานมาค่อนข้างนานนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยน่าจะตกไปแล้วนะครับเขาน่าจะเอาออกไปแล้วตัวชิเงโอะนะฮะเห็นเห็นไหมว่า top ตำนานเนี่ยดูได้เลยครับ แสงมืด แสง แสง มืดเห็นไหมครับว่าเนี่ยเห็นไหมมืด แสงแสงมืดแสงเห็นไหมว่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นตัวแสงมืดทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะอันนี้คือให้ดูกันนะฮะว่าอ่ะอันนี้แสงอันนี้ collabo นะครับ collabo collabo แสง อ่ะ collabo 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 อ่ะอันนี้ก็เป็นแสงนะฮะอ่ะก็จะมีทั้งด้านตัว collabo ด้วยอ่ะตัวแสงด้วยนะครับอ่ะแต่เอเรนเนี่ยยังติดยังใช้ได้อยู่นะครับส่วนชิงเอโอเนี่ยก็อ่าได้เอาออกไปแล้วนะครับอาจจะอ่ามีตัวมาแทนนะครับอย่างตัวเฟรุนเขาก็มีเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะด้วยนะครับอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ทีมเขาจะเล่นนะฮะแต่สังเกตได้เลยนะครับว่าท็อปตำนานเนี่ยจะมีพวกเนี่ยตัวแสงมืดเนี่ยที่เก่งๆเนี่ยอย่างบาวร็อกเนี่ยเราเห็นกันอ่าแทบทุกทีมบราวยมทูตเนี่ยเห็นไหมอ่าเราจะเห็นกันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปั้นนะฮะตัวละครเก้าดาว max อันนี้ผมมาอธิบายประสบการณ์ผมให้ทุกคนฟังในการปั้นนะก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับซึ่งคำถามเนี่ยที่ทุกคนถามผมว่าปั้นบาวร็อกเก้าดาว max นะตอนนี้ดีไหมนะครับผมคิดว่านะตอนเนี้ยเก็บกบเก้าดาวไว้ก่อนนะครับถ้าจะทำบาวร็อกเนี่ยทำเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบไปก่อนนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะครับเก้าดาวหนึ่งร้อยหกสิบก็เล่นได้นะครับเลือกหาความสามารถเก้าดาวให้เป็นร่างโคลนก็เล่นได้แล้วนะครับแต่ถ้าทำเก้าดาว max เขาก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย เกมนะครับใกล้ครบรอบสิบปีนะครับซึ่งการคาดเดาของผมเนี่ยสิบปีเนี่ยจะเป็นตัวแสงใหม่นะฮะอาจจะเป็นตัวไหวพริบ damage ที่อาจจะมาแทนบาวร็อกไหมหรือว่าตบอ่าตบบาวร็อกประมาณนั้นนะครับผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าพึ่งปั้นตัวละครอะไรนะฮะปั้นเก้าดาวปั้นได้นะครับแต่ถ้าปั้นเก้าดาว max เนี่ยเก็บกบไว้ก่อนไว้รอเดือนหน้าเผื่อเดือนหน้าเนี่ยตัวแสงมืดเก่งเราเปิดได้เรามีกบ max เนี่ยแหละ ไอ ดี เราจะเล่น พี วี พี ชนะง่ายขึ้นและจะได้จบลีกแต่ละลีกเนี่ยสูงขึ้น ruby ก็จะเพิ่มเยอะมากขึ้นถ้าเราจบสูงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนคนที่ปั้นบาวร็อกเก้าดาว max ไปแล้วนะครับก็ต้องพูดตามตรงว่าแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับก็เล่นตามเท่าที่มีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าถ้ามีตัวใหม่มาแทนบาวร็อกนะครับแล้วบาวร็อกเนี่ยตกกระป๋องนะครับผมก็จะยังใช้บาวร็อกอยู่เพราะว่าผมปั้นเก้าดาว max มาแล้วนะครับการที่ผมจะไม่ใช้ตัวบาวร็อกเนี่ยผมคิดแค่อย่างเดียวก็คือเขาจะ nerf บาวร็อกจน damage เบาเบาจนแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต่อให้เราใส่เกียร์โดนแน่นอนใส่เกียร์ครบเซตเนี่ยก็ยังตีไม่ตายอันนั้นเนี่ยผมจะปลดออกจากทีมนะครับแต่ถ้าบาวร็อกเนี่ยอ่ะเขาโดนแบบโดน nerf แต่เขายังใช้งานได้อยู่อ่ะยังแบบยังสร้าง damage ได้นะครับยังเล่นได้อยู่ผมก็จะยังเล่นอยู่นะครับก็จะไม่ทิ้งตัวบาวร็อกไปไหนนะครับถ้าเกิดว่าบาวร็อกเขาไม่ได้โดน nerf ถึงขนาดแบบตีใครไม่ตายเลยนะฮะอ่ะซึ่งผมมองว่าตัวบาวร็อกเนี่ยไม่น่าจะโดน nerf อะไรแล้วนะครับน่าจะถ้าจะเป็นตัวเก่งเนี่ยน่าจะมีตัวที่โหดกว่าบาวร็อกมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลย อ่าคิดว่าถ้าใครที่ปั้นบาล็อกเก้าดาว max ไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะครับ ถ้ามีตัวใหม่มาแทนเปิดให้ได้ตัวใหม่แล้วปั้น max มาเล่นคู่กับบาล็อกไป อันนี้เป็นวิธีแก้สำหรับผมนะอ่าส่วนใครที่ยังไม่ได้ปั้นบาล็อกตอนนี้เก็บกบไว้ก่อนไม่ต้องรีบปั้นนะฮะส่วนคนที่ปั้นบาล็อกเก้าดาว max ไปช่วงอ่าปีที่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นผลดีไปนะครับ ก็ได้ใช้งานมาณปัจจุบันนะฮะก็ถือว่า ปั้นก่อนได้เล่นได้เล่นก่อนนะครับประมาณนั้นนะฮะก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ